สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท๊อปทำอะไร
มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ นะ กดแชร์ออกไปแทรก แล้ว เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว จะตามด้วยชื่อเล่น
เอ๊ะ ไม่ได้เปิดคอมเหรอ
เปิดไว้ คุกคิกคุกคิกไว้ดิ
ต้องกดอันนี้ก่อนนะ
กดไปเลย กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,900 กดแชร์ออกไปแซ่ มาแล้ว กดไปเลย
อะไร <sighs> นั่นไปหมดเลย กดแชร์นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ มีคนถามเรามาว่า 9,999 แชร์เลยเหรอคะ อาจารย์เขาจะตอบว่าไงคะ
แชร์หนึ่งก็ได้แต่มันเป็นแคปชั่นนะ ไอ้คำว่า 9,999 แชร์เนี่ยมันเป็นที่จดจำ มันเป็นผลงานระดับโลกนะ กดแชร์ออกไปแซ่
เพียงคนละ
9,999 แชร์นะ แล้วได้เวลาแล้ว นะเดี๋ยวช้า พอช้าเสร็จเดี๋ยวตกขบวนนะ เวลาให้ถามก็รีบถามกันเข้าดูที่คำว่าสด ถ้ามีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าไม่ได้อยู่นะพวกเจ้าทั้งหลายจะถามได้ก็ตอนที่อยู่นั่นแหละนะ ถึงจะมาถามตอนที่ไม่อยู่ตะบี้ตะบันถามเท่าไหร่ก็ตอบไม่ได้ นะ พอออกจากรายการไปแล้ว
ตกล งยังไม่ได้ไปเข้าไปดูเลยนี่หว่ากลุ่มนั้นน่ะ เขาปิดไม่ให้แชร์เลยอะ แต่ว่ากลุ่มก็ยังอยู่แต่เหมือนว่าไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วก็แชร์อะไรเข้าไปก็ไม่ได้
ไม่เขากลัวผลงานจะเยอะเกินไปนะ จะเด่นเกินหน้าผู้ดูแล
เขาบอกว่าให้ไปตามไปที่ใหม่ กลายเป็นเพจของเขาเอง
นะ มา
เพจแล้วจะแชร์เข้าไปได้ไงอ่ะเป็นเพจ
ชื่ออะไร
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,099 แชร์
9,999 แชร์อ่ะเสร็จแล้ว มาไหนรุ่งนะคะมีแชร์แล้วอยากทราบว่าช่วงนี้มีเคราะห์ไหมคะขอบคุณค่ะ
จะดูให้แค่ว่าดีหรือไม่ดีนะ
เคาะเคาะ
ไม่ได้ดูเรื่องเคราะห์นะคิดว่าไม่มีอะไรนะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว แล้วแซ่ ไหนดูดิคำถามต่อมา
แพม29งานที่กำลังจะเริ่มทำ ไลฟ์สดนะคะจะปังเปล่าคะ ถามได้กี่คำถามคะ
หนึ่งคำถามครับต่อหนึ่งไลฟ์สด ยังอ่ะต้องรอดูผลงานแต่มันดีนะถ้าคิดทำยังดีกว่าไม่คิดทำ นะ
เหมือนรออะไรอยู่ รออะไรอยู่คะ3 วันนี้นะคะ
อืม
หรือว่าจะแปลว่าจะมีคนรอดูเขา
ก็สุดแล้วแต่
แชร์แล้วค่ะยา32พี่แป้งพูดความจริงใช่ไหมคะ
ก็จะดูให้แล้วกันว่าจริงหรือไม่จริงมันก็อยู่เนี่ยนะก็จริงน่าจะจริงนะมันจริงจังอะไพ่
อันนี้ไม่ใช่ไพ่ที่แบบเป็นไพ่มีเล่ห์ในหรือหลอกลวงอะไรนะคะ
เป็นไพ่จักรพรรดินะ
ไม่เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้า ก็ดีอ่ะก็ไม่ได้โกหกนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ดีนะคะ ใช่ใช่รออยู่ค่ะให้เพื่อนช่วยแนะนำ
กดแชร์ออกไป
เหมือนรอดูสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างพร้อมก็จะทำ แต่ 3 วันนี้ยังทำได้ไหม3
แล้วแซ่
วันนี้ยังไม่ได้ทำเนาะ
เหมือนต้องรอต่อไปอ่ะ
รอต่อไป
แล้
แล้วค่ะคุณยาขอบคุณค่ะ
ว ทำไมวันนี้หวนไซมาขอเข้ากลุ่มเราเยอะจังเลย
ใคร
ภาษาเราหวนไซไง <laughs> งงเอาดูดิเอาเร็ว
ไม่มี
ดูที่คำว่าสดอะถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังถามได้นะ อะไรก็ไม่รู้ ผู้คน
วันนี้ว่าอะไรวันพุธ
ใช่
วันพุธ 5 โมงเย็นทำไมเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย พี่เพิ่ง42จะทำขนมส่งร้านค้าจะดีไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะ
ดู3 วันนี้เป็นไงคะ
ก็ถือว่าเป็นความคิดที่หาเงินได้เรื่อยๆอยู่อะ
อันนี้เป็นการลงทุนที่
ธุรกิจนะเพื่อระยะยาว
ใช่ ลงทุนแสวงหาผลกำไร ดีค่ะ คุณแพมนะคะคุณแพมถามยัง งานที่เราจะเริ่มทำไลฟ์สดจะปังนะคะ
มันต้องทำไปก่อน
เอ้ยไม่แพมคนละแพมกันนะแพมอีกแพมหนึ่งนะคะ
มา
แพม23ถ้าจะให้โอกาสแฟนเก่าคนฮ่องกงจะดีไหมคะ
อันนี้ต้องอันนี้ดูว่าดีหรือไม่ดีนะ
ดูดีไหม 3 วันนี้ก็ดี
ให้ดีมีเมตตามหานิยม
ดี ดีนะคบคนนี้เขาจะอุปถัมภ์เรานะคะ ลัคกี้3 วันนี้ลัคกี้ถามยัง
เออ
ยังไม่ได้ถามลัคกี้3 วันนี้จะได้เงินไหมคะ
มีโอกาสได้นะ
ได้เงินก้อน พึ่งขอบคุณค่ะ ทำยังไงโอ้จะลดความอ้วนได้อะ ท็อปพุงยุบไปเลยป่ะไหนดูพุงนะ ยุบไปเลยเหรอไม่ขึ้นมาอีกเลยเหรอ
นี่ไงมันลงไป
โอ้โห
เลย
slender ขนาดนี้เลยเหรอ อิจฉาอ่ะ
ท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธาน
ของเรา
ก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้ว
ดูของเราสิ ดูของเราสิ ของเรา ทำไมข้างบนมันปูด ข้างบนมันปูด ข้างล่างไม่ค่อยปูด
เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ เวลาก็ได้เวลาที่แท้จริงแล้ว นะ ก็ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณมิตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 เอาละเวลาก็หมดแล้ว
คุณอ้น20ค่ะแต่ว่าเราดูแค่3วันนะเราไม่ได้ดูถึงเดือนนะคะ
มา เอาดู3วันให้
เดือนหน้าจะได้ไปหาน้องชายที่ลาวไหมคะ
อ๋อ น้องชาย เราดูแค่3วันเนี้ยมันยังไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นนะเอาว่าตรงๆจากหน้าไพ่ ไม่ได้ไปไหนเลยเอาไปแล้วนะครับนะหมดเวลาแล้วนะโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน